สวัสดีค่ะ มาทักทายกันสรุปงานให้ฟังค่ะ ช่วงสัปดาห์นี้โอ้โห แน่นจริงๆ แล้วตัวพี่ตาเองก็ไม่ได้เอ่อเข้าไปที่วัด แต่ว่าทุกๆท่านก็ส่งงานให้ทำอยู่ที่บ้าน <laughs> ก็ไปรักษาตัวเองค่ะ นะคะ เพื่อที่จะลุยงานต่อ ก็อย่างที่บอกนะคะ ช่วงศาลาไม้เราได้ร่วมกัน เอ่อ มุงแผ่นพลาสติก เราเรียกกันว่าแผ่นพลาสติกแล้วกันเนาะ เข้าใจง่ายดี คลุมด้านบน ให้ยังคงความสวยงาม แล้วก็เก็บกวาดง่ายนะคะ เสร็จเรียบร้อย กันฝนให้ทุกท่านเรียบร้อย แม้มุงเสร็จก็ฝนตกทันที <laughs> ให้ได้เทสนะคะ โอเค ก็เลยกราบขออนุญาตต่อนะคะ ในช่วง เอ่อระหว่างทางเดินมาศาลาไม้และศาลาอเนกประสงค์ เพื่อที่ทุกท่านจะได้เดินจงกรมกันได้ นั่งฟังธรรมกันได้ ในเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์บางครั้งบางงานนะคะ ก็วันนี้ก็แผ่นพลาสติกมาส่งเรียบร้อยนะคะ ตามที่นัดกันก็คือวันที่สามและวันที่ห้า ฉะนั้น เอ่อ ความ ความน่าจะเรียบร้อยคือสองสัปดาห์เนี้ยน่าจะ น่าจะมุงเสร็จเรียบร้อย หวังว่า <laughs> นะคะ ระหว่างที่ทำเสร็จเราก็ไม่ได้รอนะคะ เด็กชายเพชรก็ รับคำสั่งนายหญิงไปทำก็คือ สั่งไผ่เข้ามา เพียบเลยค่ะ แล้วก็ทำเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำคล้าว ทำคล้าวเพื่อที่จะมุงพลาสติกต่อเลย อ่ะ อันนี้คล้าวเสร็จแล้วพลาสติกมาพอดีก็ทำต่อเนื่องนะคะ เพื่อจะได้ใช้งานกันทันใจ <laughs> เอ่อ แล้วก็ต้อง อ้อ พอดีเมื่อวานนะคะ พันเตสามรูป แล้วก็แม่ๆมาจากทุ่งศรีอุดม มากราบขอบพระคุณ อ่า พระอาจารย์ที่เมตตาให้ความอนุเคราะห์ดูแลนะคะ ส่วนมิมิเองก็เนาะทำหน้าที่ อุปถากพระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็คือ ช่วยกันช่วยกันนะคะ เป็นกำลัง นะคะ ดูแลภิกขุอาพาธ ท่านก็หายป่วยเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ามิเองไม่ได้เข้าไปเนื่องจากมิเองก็ติดนัดกับคุณหมอหลายหลายหมอ <laughs> ก็ไม่ได้เข้าไป แต่ก็ยินดีมากๆ และก็เต็มใจมากๆค่ะ ที่จะเป็นกำลังให้พันเตทุกรูปนะคะ เอ่อ ที่อยู่ในธรรมวินัยนี้พุทธวจนะด้วยกันเนาะ เป็นลูกของพระพุทธเจ้าและก็พระอาจารย์นะคะ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของ โดยรอบตอนนี้นะคะ ฝนตก ฝนตกท่านก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะคะ โควิดก็กำลังระบาดเนาะ ดูแลสุขภาพกันไม่เกี่ยวกับโควิด เราก็ต้องดูแลสุขภาพดูแลกันด้วยนะ กุฏภิกขุหลายรูปนะคะ ต้นไม้หล่นทับ ใบไม้ที่มันเก่าก็ร่วงทับถมบนหลังคา ก็เคลียร์กันค่ะ งานหนักอีกเช่นเดิม <laughs> เอ่อ น้องๆก็ไปทำแต่ละจุดนะคะ จนเรียบร้อยก็ถ่ายรูปส่งมาอะไรอย่างเงี้ย รายงานเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ในส่วนของสระโบกขรณี เอ่อ พอฝนมาเยอะเนาะ ช่วงนี้น้ำจะเยอะ รู้สึกว่าช่วงทางเดินก็พังลงมาอีกแล้วค่ะ จะทำอะไรคะ รีบซ่อมสิคะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องใช้ในวันสำคัญกัน พวกเราจะต้อง เอ่อ มาใช้สถานที่กัน จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับวันสำคัญหรอกค่ะ ทุกๆวันที่ทุกท่านมานะ เดินกันมาถึงสระโบกขรณีกันทุกทุกท่านเลยมาถ่ายภาพเอ็นดูมากๆนะคะ ฉะนั้นหน้าที่ของพี่ตาก็ต้องทำให้สวยตลอดเวลาทุกท่านมาก็จะได้เห็นภาพที่ประทับใจกลับไปเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวของพวกเรานะคะ ที่เราจะเตรียมตัวมาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมกัน พี่ตาก็เร่งสุดกำลังเลยห้องน้ำต้นแบบ โอ้โห ก็ต้องอนุโมทนาจริงๆเลยกับทุกๆจาคะนะคะ ส่งกำลังใจไม่พอ ส่งกำลังทรัพย์ด้วยนะคะ เป็นกำลังให้กันและกัน ให้ได้ทำห้องน้ำได้เสร็จลุล่วงในสำหรับต้นแบบนะคะ ก็กำลังเก็บงานกันค่ะ น่าจะเรียบร้อยละ เดี๋ยวเอาภาพให้ดูนะคะ ก็สุดท้ายนะคะ อนุโมทนากับทุกจาคะสัมปทานะคะ ทุกๆเม็ดฝน ไม่ว่าจะ หนึ่งบาท ห้าบาท สิบ บาทนะคะ มีความหมายเสมอ มีความหมายกับพวกเรานั่นแหละนะคะ เราได้สร้างนิสัยละตระหนี่อันเป็นมลทินนะคะ อนุโมทนาค่ะ แล้วพบกันค่ะ